สวัสดีครับ พี่น้องปองปายครับมื้อนี้บ่าวอุบลมาวัดภูถ้วยทอง
ศูนย์หกสาม
ครับมากับครูบาอาจารย์ครับพร้อมกับ ทีมงานอุ้มซาว แอนไลครับรถแห่อุ้มซาวเขามาขอพรครับมื้อนี้มาขอพรองค์พระมหาจักรพรรดิองค์ใหญ่ ครับองค์พระมหาจักรพรรดิองค์ใหญ่เดี๋ยวจะน้อยก็สิมีการบรรเลงครับบรรเลง อ่าเฉลิมฉลองครับบวงสรวง ครับขอพรจากองค์พระมหาจักรพรรดิองค์ใหญ่นะครับที่วัดภูถ้วยทอง ครับ ตำบลอุทัยสวรรค์ครับ อำเภอนากลางจังหวัดหนองบัวลำภูนะครับเด้อครับเดี๋ยวจะหน่อยใส่เบิ่งบรรยากาศนะครับผม นี่คือบรรยากาศรอบๆนะครับผม
ให้มันทุกจักบาททุกยี่สิบบาท
โอ้ยบนนี้เนาะ
เอาเจ้าก็ซื้อบอกตัวลอยคุณลอย
พระอาจารย์ไกรสอนโกวิโทครับผม
แล้วจากงานคนใช้
ยี่สิบงานนี่ทะลุเป่าแล้ว
แมนยี่สิบงานนี่ก็เราละ บ่ค่อย สามสิบงานก็ได้อีกที